สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงชาติกำเนิดและการศึกษาอบรมของเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีครับ ก่อนอื่นเรามาแนะนำสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ ผมชื่อเด็กชายอัครเดชตอมใจเอกชนเลขที่ 18 ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์กันเด็กเลขที่4ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงวิสาให้เลขที่9ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสุธีราสุธีเลขที่35ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัชรดา ตักกะอังกูลเลขที่31ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมรดาสุวรรณราศีเลขที่33ค่ะ
ชาติกำเนิดจากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ พบว่าบรรพบุรุษของเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีเป็นพราหมณ์ ชื่อพราหมณ์สิริวัฒนะ รับราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในตำแหน่งราชปุโรหิต มีบุตรประมาณ2คนได้แก่เจ้าพระยาพิษณุโลก เจ้าพระยามหาสมบัติ เจ้าพระยาพิษณุโลกมีบุตรประมาณ3คนได้แก่ เจ้าพระยานรินทราภัย เจ้าพระยาสุรินทร์ภักดี และเจ้าพระยาชำนาญบริรักษ์
เจ้าพระยามหาสมบัติมีบุตรธิดาปรากฏนามออกมา6คน 1. หญิงเลื่อน 2. เจ้าพระยาพลเทพ 3. กรมหมื่นนรินทร์พัฒน์ 4. ท้าวเชิงกันดาร 5. หญิงทองเภา 6. เจ้าพระยาอภัยราชาค่ะ
เจ้าพระยาอภัยราชาได้เข้ารับราชการในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่ครั้งดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาจักรีก็ได้เสด็จทำสงครามหลายครั้ง เมื่อมีเหตุจลาจลเกิดขึ้นในกรุงธนบุรีก็มีส่วนช่วยในการปราบปรามและได้รักษาของในพระคลังกรุงธนบุรี จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชไว้วางใจอย่างมาก และได้ให้ยศเจ้าพระยาพลเทพเสนาบดีจตุสดมภนาคนแรกของรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้มอบยศเจ้าพระยาอัครมหาเสนาสมุหพระกลาโหม และในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าพระยาอภัยราชาค่ะ
เจ้าพระยาอภัยราชา มีบุตรธิดาปรากฏนามต่อมา8คนคือ 1. เจ้าจอมปิ่น 2. เจ้าหมื่นเด็กชายหัวหมื่น มหาดเล็ก 3. เจ้าจอมพลาง 4. เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนี 5. หลวงรามณรงค์ 6. พระยาพิชัยสงคราม 7. มหาใจพระพระมหาใจพัก 8. หลวงพิพิธ 9. คุณหญิงหนูนาคค่ะ
เจ้าพระยาบดินทรเดชาเป็นบุตรคนที่4ของเจ้าพระยาอภัยราชา เกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2318 แต่ในตามหนังสือในพระกล่าวไว้ว่า เจ้าพระยาบดินทรเดชาเกิดเมื่อปีละกา พ.ศ. 2320 ค่ะ
ซึ่งเจ้าพระยาบดินทรเดชาได้รับการอบรมสั่งสอนแบบบุตรหลานของขุนนาง ซึ่งสันนิษฐานว่าได้ศึกษาในสมัยพระวันรัตซึ่งศึกษาเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งบิดามารดาของท่านก็มีส่วนช่วยในการอบรมสั่งสอนกล่อมเกลา ให้ท่านเป็น จำนวนมากเช่นกัน ซึ่ง พระอภัยราชา มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับเจ้าพระยาบดินทรเดชา ก็มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมาก ซึ่งบิดามารดาของท่าน นับถือศาสนาพุทธ จึงปฏิสังขรณ์และสร้างวัดเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น มารดาของท่านได้ปฏิสังขรณ์และสร้างวัดช่างทอง ที่เกาะเรียนจังหวัดอยุธยา จึงทำให้เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ได้ปฏิสังขรณ์และสร้างวัดเป็นจำนวนมากแถวหัวเมือง และที่เขมรที่ท่านได้ไปทำสงครามมา
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการพูดถึงประวัติความเป็นมาการศึกษาอบรมและก็ชาติกำเนิดของเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ